คุณผู้ชมครับมันมีประเด็น ที่ต้องคุยกันหลากหลายเลย เรื่องราวของเสียงปริศนา
ค่ะ
นะฮะคือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีเพจหลายเพจที่มีการเปิดเรื่องนี้บิ๊กเกรียน เปิดอีซ้อขยี้ข่าว เปิดนะฮะคืออีกหลากหลายเลยนะครับก็คือเนี่ยคุณผู้ชมลองฟังนะอ่ะลองฟังสิ
ไม่พี่กำลังจะบอกพอว่าพอต้องใหญ่กว่านี้
ครับ
แต่พอต้องดูแลพี่ดีกว่านี้พอเข้าใจใช่ไหมพอให้พี่เดือนละแสนเนี่ยกับที่พี่ไปดูแลคนเนี่ย
ครับ ครับ
พี่ดูแลมากกว่านี้ถ้าพอให้พี่มากกว่านี้พอจะทำอะไรพอเด็ดดีดนิ้วได้เลย
พี่
พอเข้าใจใช่ไหม
ช่วยผมเรื่องนี้ก่อน
ผม
ได้เอาพี่รับปาก
มาพึ่งบารมี
พี่แล้วเนี่ย
แต่พี่รับปากเลยเอาไว้ว่าพี่รับปาก
ครับ
ถ้ากรรมาธิการเรียกบอกเดี๋ยวพี่จัดการให้
ครับ
คือไม่มีอะไรหรอก
อืม
เนี่ยครับ ก็ ฟังแล้วยังไงพี่หมวย
<laughs> พอต้องใหญ่กว่านี้
พี่หมวยหัวเราะอะไรเนี่ยพี่หมวยหัวเราะทำไมอ่ะ
พอ ต้องให้พี่มากกว่านี้พอให้เดือนละแสน แล้วพี่ต้องไปดูแลคนอื่นถ้าเกิดว่าให้มากกว่านี้ดีดนิ้วได้เลย อย่างนี้เลยดีดนิ้วได้เลย
ไอ้คนพูดเป็นธานอสเหรอ
<laughs>
มันคิดมันจะดีดปุ๊บอย่างนี้มันก็
ค่ะ
ได้อย่างนี้เหรอ
อืม
แต่เสียงมันคุ้นๆนะ
ใช่ค่ะ รองโฆษกพรรคการเมืองพรรคหนึ่งค่ะ
อุ้ย
ไม่ได้บอกพรรคไหนนะคะพี่หนุ่มอย่าอุ้ย
พี่หมวยพูดแบบนี้ พี่หมวยพูดแบบนี้เดี๋ยวเขาก็มาฟ้องพี่หมวยนะ
ฟ้องได้เหรอคะ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเขาไล่มานะ
แต่บก.ค่ะบอกว่าพูดได้ว่าเป็นรองโฆษกของพรรคการเมืองพรรคหนึ่งแต่อย่าเอ่ยชื่อพรรคแล้วกัน
เนี่ยนะฮะก็เนี่ยคุณผู้ชมก็คุณผู้ชมลองดูแล้วกันมันไม่ได้ แหมมันไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะแต่แน่นอนครับอันนี้คือ
ค่ะ
เขาก็ต้องบอกเป็นคลิปตัดต่อหรือเปล่า
AI
เป็น AI หรือเปล่าเป็นอะไรไงหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้แต่ที่นั่นอันนี้มันตรวจสอบต้องมันจะมีอะไรนะประธานสภาใช่หรือใครนะ
ค่ะ ท่านวันนอร์เหรอคะ
ใครนะที่จะไปตรวจสอบอะ
ท่านประธานสภาบอกว่าสั่งให้มีการตรวจสอบด่วนเลยกรณีคลิปเสียงใช่ค่ะ
ใช่ไหม เนี่ยแหละฮะ เยอะแยะมากมายโอ้ดูแลเดือนละแสน
ใช่ค่ะยังไม่พอนะคะต้องให้มากกว่านี้
ขอฟังอีกทีได้ไหม
ได้
ขอนึกก่อนว่าหน้าใครว่ามันลอยมาเสียงว่าหน้ามันลอยมาเดี๋ยวฟังดิ
ค่ะ
จะบอกพอว่าพอต้องใหญ่กว่านี้
ครับ
แต่พอต้องดูแลพี่ดีกว่านี้พอเข้าใจใช่ไหมพอให้พี่เดือนละแสนเนี่ยกับที่พี่ไปดูแลคนเนี่ย
ครับ ครับ
พี่ดูแลมากกว่านี้ถ้าพอให้พี่มากกว่านี้พอจะทำอะไรพอเด็ดดีดนิ้วได้เลย
พี่
พอเข้าใจใช่ไหม
ช่วยผมเรื่องนี้ก่อน
ผม
ได้เอาพี่รับปาก
มาพึ่งบารมี
พี่แล้วเนี่ย
แต่พี่รับปากเลยเอาไว้ว่าพี่รับปาก
ครับ
ถ้ากรรมาธิการเรียกบอกเดี๋ยวพี่จัดการให้
ครับ
คือไม่มีอะไรหรอก
อืม ค่ะ นึกออกหรือยังคะ <laughs> หน้าใครลอยมาคะพี่หนุ่ม
อย่าให้พูดเลย
ค่ะ
คุณผู้ชมก็เนี่ยประมาณแบบนี้นะฮะ
ค่ะ แต่ว่าบก.ข่าวของเราค่ะโทรศัพท์ไปสอบถามรองโฆษกของพรรคการเมืองพรรคหนึ่งนะคะแล้วตอนที่โทร
ที่เสียงเหมือนเสียงนี้ ที่เสียงเหมือนเสียงนี้โทรไปแล้ว
ค่ะโทรไปแล้วค่ะท่านอยู่ที่จีนค่ะท่านบอกว่าอย่าถามเยอะนะเดี๋ยวคุณเสียค่าโทรศัพท์เยอะ
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะพี่หมวย ขอให้เรียกว่าเขาได้ไหมไม่เรียกว่าท่านได้ไหม
อ๋อไม่ท่านอ๋อได้ค่ะ
อย่าเรียกว่าท่านได้ไหม
ค่ะ โอเค
รู้สึกแบบมันไม่เหมาะ
ค่ะ
เชิญฮะ
เขาก็บอกว่าอย่าถามเยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวเสียค่าโทรศัพท์เยอะผมอยู่จีนแล้วก็ยืนยันค่ะบอกว่าคลิปเสียงนี้ไม่ใช่เสียงของตนเองแล้วได้ดำเนินคดีกับคนที่ปล่อยคลิปออกมาแล้ว อันนี้คือ รองโฆษกพรรคการเมืองหนึ่งนะคะที่บก.ข่าวโทรศัพท์ไปสอบถามแล้วตอนนี้เขาอยู่ที่จีน แล้วหลังจากนั้นนะคะทางทีมข่าวจะพูดต่อว่าจะขอใช้เสียงได้ไหมเขาตัดสายทิ้งเลยค่ะ
ตัดสายทิ้งเลยนะ
ค่ะ
จริงๆอะคนนี้ผมเคยรู้จักกันดีนะถ้าเป็นเสียงเดียวกันเนี่ย เมื่อก่อนนี้ผมเคยให้เขามาออกรายการบ่อย มาคุยกันบ่อย หลังๆนี้จับพลัดจับผลูอะไรยังไงไม่รู้อาจจะเป็นความที่ความสามารถหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขานะว่ามันใช่เสียงเขาจริงหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วเขาก็ต้องยืนยันก่อนว่าใช่หรือไม่ใช่ผมเชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวนักข่าวต้องไปถามเขาเพราะมันก็เริ่ม ส่งกลิ่นออกมาแล้วล่ะ
ค่ะแต่เขาบอกว่าไม่ใช่เสียงเขานะคะพี่หนุ่ม
ก็จะเสียงใครอ่ะ
ใช้เป็น AI หรือเปล่า
อุ้ย
AI หรือเปล่าคะ
เนี่ยนะ อ่ะประธานสภาว่ายังไง
ค่ะ สั่งดำเนินการตรวจสอบเลยนะคะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของบุคคลในกรรมาธิการอาจจะมีการตั้งคนนอกที่เสนอโดยพรรคการเมืองดังนั้นถ้าไปพบเห็นหรือรับรู้ก็ต้องแก้ไข แล้วก็เห็นว่าจากนี้จะต้องมีการตรวจสอบให้ครบถ้วนมากขึ้นบทลงโทษจะเป็นยังไงถ้ากรณีเป็นกรรมาธิการแต่ว่าไม่ได้เป็นสส ทางประธานวันมูฮัมหมัดนอมะทาบอกว่าก็ต้องให้มีการตรวจสอบให้จัดการเพราะว่าการแอบอ้างการหาผลประโยชน์มีโทษทางกฎหมายอาญาแต่เดี๋ยวขอให้หลักฐานชัดเจนก่อนค่ะตอนนี้ยังเป็นแค่ข้อกล่าวหาเดี๋ยวต้องไปสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริง
ต้องแก้ไขนะครับ ให้ <coughs> บุคคลเหล่านั้นพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ไปนะครับต่อไปต้องมีความระมัดระวัง การกลั่นกรองบุคคลที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับกรรมาธิการ แต่บางครั้งก็เป็นเรื่องของผู้ติดตาม <laughs> นะไม่ใช่กรรมาธิการตัวจริง อ้างว่าเป็นที่ปรึกษาผู้ติดตาม
มันมีบทลงโทษไหมคะถ้าสมมติเขาแบบอาจจะไม่ได้เป็นสสแต่ว่าเข้ามาดำรงตำแหน่งกรรมาธิการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับมีบทลงโทษครับเราคงต้องส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจัดการ การมา แอบอ้างแล้วก็หาผลประโยชน์ต้องมีบทลงโทษกฎหมายอาญามีอยู่แล้วครับขอให้ได้หลักฐานที่ชัดเจนนะได้ฐาน
ค่ะ
นี่ อ่ะ นี่ นะฮะ สามารถ ตรวจสอบได้ใช่ไหม
สามารถตรวจสอบได้ใช่
ฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
นะ
ค่ะ
สามารถ
ตรวจสอบได้
ตรวจสอบได้
ค่ะ
นะ
ว่าคลิปเสียงนี้
ผมพูดไม่ได้ช้าไปใช่ไหม
เป็นคลิปเสียงใคร
น้ำหนักทิ้งโอเคนะ
ค่ะเว้นวรรคได้ถูกต้อง
ถูกต้องนะ
ถูกต้องค่ะ
สามารถ
ตรวจสอบได้
ตรวจสอบได้นะโอเค
ค่ะ
อ่ะตามนั้นพักไหม
ค่ะเอาเสด็จพี่นิดนึงไหมคะ
เสด็จพี่มาอีกแล้วเหรอ
เสด็จพี่มาค่ะอดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ค่ะบอกว่าเดี๋ยวจะเดินหน้าตรวจสอบคลิปเสียงนี้ค่ะเพราะว่าถือเป็นเรื่องใหญ่มากแล้วประชาชนให้ความสนใจสงสัยเหมือนกันว่าใครคือเจ้าของเสียงในคลิปนี้แล้วเสด็จพี่ก็
เชิญครับ
ย้ำนะคะบอกว่ากรณีการเรียกรับเงินถ้ามีตำแหน่งในพรรคการเมืองนอกจากผิดข้อบังคับพรรคในเรื่องจริยธรรมยังเข้าข่ายผิดกฎหมายปปช.ด้วยค่ะ
นี่นะครับ
ค่ะ
เอานะฮะเดี๋ยวรอเสด็จพี่นะ
ค่ะ
แม่หน้าขาวจั๊วเลย
เสด็จพี่ก็บอกว่ายังสงสัยว่าคลิปเสียงนี้เป็นใคร
ก็นั่นไง
ค่ะ
เสด็จพี่ก็สามารถตรวจสอบได้
ตรวจสอบได้
นะ
ค่ะ